อาจารย์เรียน4 ปีเรียนแค่วาดรูปเหรอ เรียนอะไรบ้างครับ4 ปี
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันครับเพราะว่าตัวอาจารย์เองก็ต้องมีประสบการณ์ในการเห็นศิลปะที่หลากหลาย
เออ อืมอืม
เราเป็นมนุษย์เป็ดคือทำได้ทุกอย่างใช่
อืม อ๋อ อ่าอ่า
งานเยอะ <laughs> นิดนึง
จริงไหมเออเขาบอกงานเยอะใช่ไหม
ระดับหนึ่งครับแต่ว่าต้องทำ
นะครับ
กว่าจะรำได้มันมีอะไรบ้างล่ะครับแต่ว่าแน่นอนอย่างที่พี่พูดมาเลยว่ามันไม่ใช่พอเรียนนาฏศิลป์แล้วเรียนแต่รำ
มี อ่า อ่า
เรียนทฤษฎีความเป็นมาเรียนปฏิบัติเรียนวิชาอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องนะครับแล้วก็รวมไปถึงวิชาชีพครูครับ
ครับ ชอบเองเลยเหรอ
ชอบดูแบบรู้สึกว่ามันประหลาดตามันแบบตื่นหูตื่นตาดี
จริงเหรอ
ใช่
สวัสดีครับ EZ Tour and Talk EP นี้ครับพี่แฮนอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับวันนี้พี่แฮนจะพามาดูของเก๋ๆของสวยๆพร้อมพูดคุยกับพี่ๆและก็อาจารย์นะครับไปชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับนะครับตอนนี้พี่แฮนอยู่กับท่านคณบดีครับคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับมทธัญบุรีครับอยากให้ท่านอาจารย์นะครับช่วยรีวิวคณะหน่อยตอนนี้คณะมีกี่สาขากี่หลักสูตรอะไรบ้างครับผม
สวัสดีครับ ครับ ได้ครับ
ครับ
คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีของเรานะครับมีทั้งหมด3ภาควิชาด้วยกันนะครับในระดับปริญญาตรีนะครับภาควิชาแรกนะครับภาควิชาศิลปะการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ
ครับ อืม ครับ อ่า
มีสาขาออกแบบแฟชั่นนะครับสาขาที่1นะครับสาขาที่2นวัตกรรมออกแบบผลิตภัณฑ์ร่วมสมัยสาขาที่3ออกแบบภายใน
อ่า ครับผม อ่า ครับ
สาขาที่4ออกแบบนิเทศศิลป์
อืม
และสาขาที่5ออกแบบผลิตภัณฑ์นี่คือภาควิชาศิลปะการออกแบบและเทคโนโลยีครับ
ครับผม ออกแบบวิเทศศิลป์เรียนอะไรครับ
ก็หลักๆนะคะก็จะเรียนในเรื่องของด้านการออกแบบนะคะการทำสื่อโฆษณานะคะการทำ
อืม ครับ อืม
3D นะคะการถ่ายภาพยนตร์
อืมโอ้โห
เยอะแยะหลากหลายมากมายจริงๆไม่ค่ะเพราะว่าเสร็จแล้วเนี่ยเด็กเรานะคะสามารถเอาไปใช้ในสถานการณ์จริงได้ใช้ประกอบอาชีพได้ในอนาคตค่ะ
หนักไปเปล่าอาจารย์ อ่า จริงๆเรียกว่าเป้าก็คือเป็นอยากเป็นนักออกแบบดีไซน์นะ
เราเป็นมนุษย์เป็ดคือทำได้ทุกอย่างใช่
อืม อ๋อ อ่าจะเป็นงานตั้งแต่งานถ่ายงานออกแบบงานซึ่งก็ต้อง
ใช่ค่ะ Pro Post แบบทุกอย่างเลยค่ะ
อืม อ๋องั้น
Pro Production
อ่า
หลักๆคือเราต้องการให้เด็กนะคะเป็นแบบว่า
อืม
creative thinking ก่อนเพราะว่าเราจะต้องทำเรื่องดีไซน์ใช่ไหมคะเราจะต้องมีกระบวนการคิดที่มันถูกต้องเป็นระบบซะก่อน
อ่า ครับ อืม ครับ
แล้วเด็กๆเนี่ยถึงจะเอาไปใช้ต่อในอนาคตได้ค่ะในเส้นทางที่เขาสนใจ
อืม เพราะว่างานออกแบบสำคัญมากเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าความคิดสร้างสรรค์เนาะเพราะว่าไม่งั้นเราเอาคือเราต้องเอาอะไรนะเอาไอเดียไปสู้
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ยิ่งยุคนี้มี AI เข้ามาด้วยเอ
อืมถูกเลยใช
อบาง คนแค่พิมพ์พร้อมตึ๊ดๆๆออกมาแล้วโอ้โหเออ
่ ใช่ AI มันไม่ได้แทนมนุษย์ได้ทุกอย่างใช่ค่ะเพราะว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
มนุษย์เนี่ยเวลาเราออกแบบมันจะเหมือนลายเซ็นของเราเลย
อ่า
มันจะเป็นเอกลักษณ์ <chuckles> ใช่
อ่าไม่สามารถเลียนแบบได้คือเขาเรียกมันมีกลิ่นมันมีอารมณ์
ใช่ค่ะถูกต้อง
นะครับมันมี feeling ที่มันแตกต่างกับงานที่ AI ทำฉะนั้นจะบอกว่า AI จะมาแย่งงานไหมพี่แอนมองว่าก็ไม่แย่งเนาะ
ก็ไม่100%ค่ะ
อืมๆนะครับทีนี้จุดเด่นนะครับของสาขานี้นี่คืออะไรครับ
สอนให้นักศึกษาค่ะเรียนรู้หลายแบบ
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาสามารถเอาไปใช้ได้หลากหลายค่ะนักศึกษาจบไปไม่จำเป็นจะต้องมาสายออกแบบอย่างเดียวก็ได้นะคะเขาสามารถ
อืมอืมอืม
ดำเนินรอยตามเป็นฟรีแลนซ์เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ตามที่เขาสนใจ
แสดงว่างานเนี่ยบางคนมองว่างานเรียนออกแบบนิตยศิลป์งานต้องเป็นนักออกแบบอย่างจริงไม่ใช่
ใช่หรือบางคนเนี่ยค่ะก็ชอบวาดภาพประกอบก็ไปทางสายภาพประกอบก็ได้เหมือนกัน
หลากหลายอืม อ๋อนะครับทั้งวาดภาพทั้งออกแบบใช้คอมแสดงว่าการเรียนนี่ก็มีตั้งแต่ใช้วาดรูปวาดมือการใช้คอมพิวเตอร์
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นพื้นฐานใช่ค่ะแล้วก็ไปจนถึง
ใช่ไหมครับ อืม
ขั้นถ่ายภาพถ่ายภาพยนตร์ตัดต่อภาพยนตร์อะไรแบบนี้
ใช้โปรแกรมอืม อ๋อทำหนังสั้นแล้วเป็นจริงๆแบบว่าอ้าวเหมือนทำ
เป็นมนุษย์เป็ด <chuckles> ที่บอกเป็ดจริงๆใช่ค่ะใช่
ad โฆษณาใช่ไหม งั้นน้องๆที่อยากใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะๆท้าทายดีกว่า
ๆอาค่ะ
สาขานี้
อดหลับอดนอนค่ะ <chuckles>
อาจารย์ครูอ่ะเออแต่อดจริง
งานเยอะ <chuckles> นิดนึง
<laughs> จริงไหมเออเขาบอกงานเยอะใช่ไหม
ระดับหนึ่งครับแต่ว่าต้องทำเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ย
นะครับ อ่า อืม
มันก็จะเอาไปต่อยอดกับงานไม่ได้
ใช่คืองานในสาขานี้พี่แอนมองว่ามันต้องทำเพราะว่าเป็นต้องฝึก skill ทักษะเนาะนะครับต้องทำซ้ำๆทำบ่อยๆเจอโจทย์
ใช่ครับเพราะว่า ไม่มีการขัดเกลาเราจะทำไม่ได้เลย
หลากหลาย ไม่มีทาง
ใช่
เนาะงั้นก็หนักหน่อยแต่ยังดีที่อาจารย์ช่วย
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์ช่วยครับ
<laughs> นะครับอะไรที่เป็นส่วนที่ชอบที่สุดตั้งแต่เราเรียนมา
ชอบวาดงาน
อืม
character แล้วก็โปสเตอร์ที่อาจารย์สั่ง
อ๋อ นี่นับได้ไหมเป็น character ได้ไหมใช่ไหมได้ใช่ไหม
ได้ครับเป็น character ได้เป็นการ creative character ครับใช่
เนี่ย เป็นแบบเช่นแบบพี่แฮนต้องออกแบบมีแบรนด์ของพี่แฮนเองใช่ไหมต้องมี
ประมาณนั้น
character ตัวลายตัวอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ใช่แล้วก็มีที่มาความเป็นมาของตัวละครนี้
ถูกไหม อ๋อจ้างได้ไหมเนี่ยเอ้ย
<chuckles>
<laughs> เบิร์มี job ให้ <laughs> ครับทำไมต้องเรียนที่นี่เพราะอะไรจากรุ่นพี่ครับ
ถ้าใครสนใจที่จะชอบทำงานศิลปะหรือว่าอะไรต่างๆนะพี่แนะนำสาขานี้เลยครับผม
ครับภาควิชาที่2 นะครับก็คือภาควิชาทัศนศิลป์ครับ
ครับ อืม
จะมีอยู่2หลักสูตรด้วยกันที่ศิลปะบัณฑิตและศึกษาศาสตร์บัณฑิตนะครับแต่มีทั้งหมดนะครับ4สาขาวิชานะครับได้แก่สาขาวิชาศิลปะไทยครับก็ว่าด้วยเรื่องความเป็นไทยนะครับ
ครับผม ครับ อ่า
สาขาที่2คือจิตรกรรมครับสาขาที่3ก็คือสาขาทัศนศิลป์ครับ
ครับ
ก็เรียนทางด้านประติมากรรมภาพพิมพ์นะครับแล้วก็สื่อผสมอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับก็คือสายครูครับหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตก็คือศิลปศึกษา
ครับ อ่า
เรียนเพื่อไปเป็นครูศิลปะ
อ๋อ
ครับ
ถ้าพูดกันภาษาที่เรารู้จักกันก็คือเรียนวาดรูปครับการเรียนวาดรูปก็จะครอบคลุมทั้งหมดของการวาดรูป
อืม
หรืองานจิตรกรรมทั้งหมด
ก็คืออย่างเงี้ยข้างหลังเงี้ยจะเป็นแบบ
ใช่ครับว่า drawing ว่าสีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิกนะครับจนไปถึงการทำงานสร้างสรรค์ในรูปแบบของงานจิตรกรรม
การเรียน4 ปีเรียนแค่วาดรูปเหรอ เรียนอะไรบ้างครับ4 ปีนะครับ
ในตัวหลักสูตรเนี่ยก็จะปูตั้งแต่พื้นฐานก็คือ
อืม
skill นะครับตั้งแต่
อืม
drawing ไล่เป็นถึงสีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิกคนสัตว์สิ่งของธรรมชาติทิวทัศน์ทั้งหมดนักศึกษาต้องเขียนให้ได้ รวมไปจนถึง ไอเดีย create ต่างๆ ที่เกี่ยวกับคอนเซปต์แล้วก็ในชั้นปีที่
อ่า ครับ
3 ก็จะเป็นการตามหารูปแบบวิธีการในความเป็นตัวเอง character ตัวเองครับจนถึงปี
อืม
4 ก็จะเป็นการนำเสนอเขาเรียกว่าศิลปะนิพนธ์ครับก็คืองานจบโปรเจกต์
ครับผม เป็นโปรเจกต์แหละ
ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้น้องๆที่จะมาเรียนเนี่ยนะครับต้องมีพื้นฐานวาดรูปใช่ไหม
ใช่ครับเบื้องต้นก็จะต้องมีพื้นฐาน
อ่าอืม
drawing ที่สาขาเราก็จะมีโครงการที่เหมือนปรับพื้นฐานให้กับเด็กก่อนเข้าเรียนอยู่แล้ว
อืม อ๋อครับผม
ครับเพราะฉะนั้นเรื่อง skill เนี่ยถ้าเรามีความตั้งใจอยู่แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะตัวสาขาเองก็จะเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาก่อนที่จะเรียนจริง
อืม อืม อืมจริง อา คือถ้าเกิดมีความชอบจริงรักจริงเนี่ยเรียนได้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดคนชอบจริงไม่ต้องวาดเองอยู่แล้วไม่ต้องมาให้มาบังคับจับมือวาดรูปอย่างเงี้ยเนาะครับนี่การสอบแสดงว่าการสอบเข้ามาน้องๆก็ต้องส่งเป็นผลงานเน้นผลงานหรือว่าเน้นเป็นข้อสอบหรือยังไงครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ จะเน้นเป็นผลงานครับ
อืมอา
เกรดส่วนหนึ่งครับแต่ผลงานจะให้ความสำคัญกับเรื่องของผลงานมากกว่า
ครับ คือพอร์ต
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
อืม
น้องๆสามารถเตรียม port
อะฮะ
ก็เขียนคือเขียนอะไรก็ได้ที่ตัวเองสนใจอยากจะทำ
อะฮะ
ครับอาจารย์ก็จะให้คะแนนตามสิ่งที่เราทำมา
อาจารย์มองหาอะไรเวลาจะสัมภาษณ์เด็กเอารับเด็กเข้ามาเรียนในสาขานี้
หนึ่งก็คือความตั้งใจครับสองคือสิ่งเป้าหมายที่เขาอยากจะเป็นเพราะตัวหลักสูตรเองผลิตศิลปิน
อืม อืม อืม
ผลิตผู้ประกอบการหรือผลิตครูอาจารย์คือเรามีเป้าหมายที่อยากจะผลิตอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเด็กแต่ละคนที่เข้ามาเราพอคาดเดาได้ว่าปลายทางของเขาควรจะเหมาะสมกับอะไร
อืม นี่แหละ ครับ คือดูว่าคุณอะรักจริงไหมแหละ
ใช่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 ครับ
ถูกไหมอานะครับ
ห้องนี้ก็จะใช้เรียนในเทอมนี้จะใช้เรียนเขียนภาพคนครับ
ครับ อ๋อต้องใหญ่ๆอย่างงี้เลย
ครับเขียนภาพคน ใช่ใช่ครับ
อะฮะนักศึกษาจะเริ่มแบบวาดเองมานี้สักตั้งแต่ปี1เลยไหมครับหรือว่ายังไงผลงานอืม
ใช่ครับก็รายวิชาจะเริ่มจากง่ายไปหายากครับเราก็จะพาเริ่มจากศูนย์ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆเริ่มจากเส้นตรงเส้นอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันจะสร้างพื้นฐานให้เขาห้องนี้จะเป็นห้อง
โอเค อืม อาครับ อันนี้ห้องเก็บ
shop ของปี
อาได้
สูงปี3ปี4ครับ
อ๋
ก็คือจะรกหน่อยเพราะว่า
อ จะรกหน่อยเพราะว่ารุ่นเก๋า
ใช่ครับก็จะทำงานไซส์ใหญ่ๆกัน
<laughs> อานี่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง ที
อืม่
เขียนเทคนิคสีน้ำมันครับ
ครับ
สังเกตว่าห้องมันจะต้องไม่มีแอร์ครับเพราะว่า
ใช่ไหม
ตัวเทคนิคสีน้ำมันมันเป็นสารเคมีครับมันต้องให้อากาศถ่ายเท
ครับ ถ่ายเทสิ่งหนึ่งที่พี่แอนมองก็คือการเรียนกิจกรรมมันเหมือนไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะครับในการทำงานออกมาใช่ไหมอาจารย์เออๆมันอยู่ที่ตัวตนของไอ้นี่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อย่างงี้วิธีในการให้คะแนนหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มีวิธีการให้คะแนนยังไง
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันครับเพราะว่าตัวอาจารย์เองก็ต้องมีประสบการณ์ในการเห็นศิลปะที่หลากหลายแล้วก็คาดเดาว่าทิศทางของแต่ละคนน่ะความ
เออ อื มๆอืมๆ อืม
perfect ความสมบูรณ์ของเขาเป็นยังไง
ตรงไหนอืม
ใช่เพราะฉะนั้นการประเมินคะแนนเนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าเราจะแนะนำเขาแล้วเขาขยับแค่ไหน
นี่ก็เป็นเรียกว่าต้องอาศัยประสบการณ์นะเนี่ยใน
ใช่ใช่ใช่ครับ
การนี่เนาะ
ภาคที่3นะครับภาควิชานาฏศิลป์และดุริยางค์นะครับตอนนี้นะฮะเหลือ3หลักสูตรนะครับก็ได้แก่นาฏศิลป์ศึกษาครับ
ครับ ครับ ครับ
เรียนไปเป็นครูนาฏศิลป์ครับ
ครับผม
หลักสูตรที่2นะครับดนตรีไทยนะครับ
อืม
ก็เรียนไปเป็นครูสอนดนตรีไทย
ดนตรีไทยอา
หลักสูตรที่3ก็คือหลักสูตรดนตรีสากลนะครับ
ครับ
สำหรับสาขานาฏศิลป์ศึกษานะครับก็ตรงตัวอยู่แล้วก็คือเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นครูนาฏศิลป์นะครับก็เป็นครูสุดท้ายปลายทางก็คือว่าเรามุ่งหวังให้นักศึกษาของเราเป็นครู
ครับ อ่า อืม
แต่ระหว่างทางเราก็ไม่ได้ว่าต้อง treat เด็กเพื่อเป็นครูอย่างเดียวคือเรามองว่าการเรียนหลักสูตรครูครับครูคือผู้ถ่ายทอด
ครับ อ่า
ครูคือผู้ที่สามารถนำกระบวนการหรือสิ่งต่างๆเนี้ยไปสู่คนอีกคนหนึ่งได้
ครับผม
ดังนั้นสุดท้ายปลายทางแล้วถ้าเขาไม่เป็นครูอาจจะเปิดเป็นโรงเรียนของตัวเองเป็นโรงเรียนทางเลือกเป็นแกลเลอรี่หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถเป็นสตูดิโอสอนต่างๆเหล่านี้เราก็ถือว่าเอาสิ่งที่ได้เรียนในการเป็นครูเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้ครับ
อืม อืม ครับ โอเคคือแก่นคือสร้างครู
ใช่ครับ
แน่นอนแต่ว่าน้องๆก็สามารถ adapt ตัวเองได้
ใช่ครับใช่ครับ
apply ตัวเองได้นะครับในการที่ทำอย่างอื่นได้แสดงว่าในการเรียนการสอนนี่คือเราไม่ใช่แค่การเรียนรำอย่างเดียวถูกต้องไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
ครับมีการเรียนอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับการเรียนการสอนนะครับแน่นอนในส่วนของวิชาเอกเราเรียกว่าวิชาเอกก็คือวิชาที่เรียนเกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์ต่างๆนอกนี้เราก็จะมีเรียนของการข้ามศาสตร์ครับไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม ครับ อา
contemporary เรียนของนาฏศิลป์ตะวันตกในบางทฤษฎีหรือบางเนื้อหาที่จำเป็นนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเรียนในเรื่องของการใช้สื่อเทคโนโลยี
โอ้ อาๆๆครับผม ครับ
เรียนก็ในส่วนของหมวดวิชาความเป็นครูนะครับมันจะมีหลากหลายวิชาที่สามารถที่จะบูรณาการและผู้เรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ไป
อืมๆ อืม
apply ใช้ในอนาคตได้ครับ
ครับผมผู้เรียนส่วนใหญ่ที่เข้ามานะครับน้องๆยังมองว่าเอ๊ะงานเข้ามาเนี่ยคือต้องมาเรียนเป็นนางรำอย่างเดียวหรือต้องทำแค่แบบเป็นรับจ็อบ
อือฮึ ครับผม
จริงๆงานจริงมันหลากหลายมากน้อยแค่ไหนอา
ใช่ คืออย่างนี้ครับถ้าเรามองอย่างที่พอพี่เคนพูดมาเนี่ยใช่เลยบางคนอาจจะมองว่าเรียนรำก็รำอย่างเดียวไม่ใช่กว่าจะรำได้มันมีอะไรบ้างล่ะครับ
อืม อา อืมๆนี่อาๆอืมๆ
หนึ่ง costume สองแต่งหน้าสามเรื่องขององค์ประกอบการจัดแสดงบนเวทีฉากแสงสีเสียงสิ่งเหล่านี้คือผู้เรียนของเราจะได้เรียนในส่วนของที่เป็นพื้นฐานและก็องค์ความรู้ที่จำเป็น
อืม ครับ
หลังจากนั้นถ้ามีความสนใจสามารถต่อยอดในการจะเลือกเรียนเฉพาะทางหรืออะไรต่อนั้นก็อีกเรื่องอีก
อืม
step หนึ่งในขั้นต่อไปแต่ว่าแน่นอนอย่างที่พี่เคนพูดมาเลยว่ามันไม่ใช่พอเรียนนาฏศิลป์แล้วเรียนแต่รำเรียนทฤษฎีความเป็นมาเรียนปฏิบัติเรียนวิชาอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องนะครับแล้วก็รวมไปถึงวิชาชีพครูครับ
ครับผม อา ครับ อืม
สามารถทำงานได้หลากหลาย
อืม
จะเป็นครูก็ได้หรือว่าจะทำงานฟรีแลนซ์ที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของงานอีเวนต์ต่างๆ การรำหรือว่าการจัดการแสดงต่างๆได้หมด
ทีนี้ขอถามย้อนไปนิดหนึ่งนะครับว่าก่อนที่เราจะมาเข้ามาเรียนที่เนี่ยนะครับเอ๊ะเรามีความชอบอะไรถึงตัดสินใจมาเรียนสาขานี้
หนูตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยคือชอบศิลปะการแสดงชอบดูแบบดูโขนรามเกียรติ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบอยู่แล้ว
อืม อืม เหรอ ชอบเองเลยเหรอ
ชอบดูแบบรู้สึกว่ามันประหลาดตามันแบบตื่นหูตื่นตาดี
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึงแล้วกันพูดถึงความหลากหลายแล้วกันนะครับพี่ต้นข้าวก็เป็นเพศทางเลือกใช่ไหมครับที่ว่า
ค่ะ
LGBTQ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ที่นี่ก็คือให้โอกาสเต็มที่เลยใช่ไหมในการแสดงออกต่าง
สำหรับในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ
ๆครับ
ในทั้งตัวมหาลัยเองตัวคณะแล้วก็สาขา
อืม อืม
ยินยอมแล้วก็สนับสนุนทุกความหลากหลายทางเพศค่ะใช่ก็คือตั้งแต่ที่หนูมาเรียนที่เนี่ยก็คือสิ่งอีกหนึ่งสิ่งที่เลือกมาเรียนที่เนี่ยคือมหาวิทยาลัยแห่งเนี้ยให้นักศึกษาแต่งกายตามเพศสภาพได้
อืมอืม อ่า
ใช่ค่ะคือสนับสนุนความหลากหลายทุกอย่างใช่ค่ะ
ไม่บังคับตั้งแต่ปีหนึ่งเลยใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดเราจบเป็นบัณฑิตสามารถแต่งตัวเป็น
สามารถแต่งได้
ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลย
ผมขอพูดอันดับแรกคือเราการันตีด้วยบัณฑิตที่จบไปนะครับถ้ามีการไป
อืม
search ดูก็คือว่าบัณฑิตจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ในสาขานาฏศิลป์ศึกษาดนตรีอะไรก็แล้วแต่มีอัตราการบรรจุรับราชการ สมมติ 1 รุ่น 80 คนประมาณ
อืม อืม
60-70 คน
โอ้โห
บรรจุหมดนะครับเพราะว่า
นี่เยอะมากครับสูงมากนะฮะถือว่าสูงมากจริงๆอ่าฮะ
เยอะเยอะมากครับอันนี้เราเยอะมากอันนี้เรามีสถิติในการเก็บมีแรงในการเก็บมาดูแล้วว่าเยอะมาก
อ่า ฮะ มี Data ชัดเจนนะอันนี้นะ
ชัดเจนมีชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของวิชาเรื่องของสิ่งสนับสนุน
ครับ
เราพร้อมในการที่เราจะให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มที่และแสดงออกถึงศักยภาพอย่างเต็มความสามารถครับ
อืม โอเคครับ
ครับก็คณะศิลปกรรมศาสตร์มทรธัญบุรีนะครับก็เป็นสถานศึกษาแห่งหนึ่งนะครับที่ให้โอกาสกับทุกคนและสำคัญที่สุดนะครับก็คือครูหวังว่าทุกคนก็คงจะให้โอกาสพวกครูนะครับในการที่จะร่วมกันพัฒนาเราจะเติบโตไปด้วยกันเพราะคณะศิลปกรรมศาสตร์มทรธัญบุรีเราจะต้องเรียนรู้การเติบโตตลอดเวลาไปพร้อมๆกับผู้ที่เข้ามาเรียนครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณท่านคณบดีมากครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ